เมื่อก่อนเวลามีประจำเดือนจะมีอาการปวดท้องมาก ปวดแบบไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย จนมีคนแนะนำบอกว่าให้ลองหาอาหารเสริมมาลองทานดูสิ ก็เลยลองทั้งอาหารเสริมยา ทั้งยาสมุนไพรเนี่ยลองหมดแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้น จนมาวันหนึ่งมาเจอเพื่อนค่ะ เพื่อนเลยบอกว่าลองเลือดจระเข้ ยอมรับนะว่าตกใจเพราะไม่เคยรู้ข้อมูลมาก่อนจนมาศึกษาข้อมูลถึงได้ทราบว่าอ๋อเลือดจระเข้น่าสนใจนะ ก็เลยมาลองดู เพื่อนก็เลยให้มา2แผง ทานไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ รอบเดือนก็มา ถามว่าหายเลยไหม มันก็ไม่หายเลยนะ แต่ว่าอาการมันดีขึ้นสามารถทำอะไรได้มากขึ้น หยิบจับอะไรได้มากขึ้น หลังจากนั้นยกหูโทรหาเพื่อนเลยค่ะ ให้จัดมาเลย ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ใช้ราชาคอคโคมาตลอด ราชาคอคโคใช่เลยค่ะ
เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะคะ จะมีความรู้สึกว่าชาตรงบริเวณปลายเท้าค่ะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันมีอาการชาขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงบริเวณฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็เจ็บเรื่อยๆ เจ็บขึ้นเรื่อยๆ จนแบบทนไม่ไหว ทีนี้ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอตรวจออกมาบอกว่า เราเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็มีไขมันในเลือดอุดตันนะคะทำให้บริเวณนั้นน่ะอาจจะชา แล้วก็ เลือดไม่ไปเลี้ยงทำให้อาจจะต้องถ้าเกิดว่าเป็นมากๆเนี่ยต้องตัดส่วนนั้นทิ้ง เรามันเป็นคนที่ว่าดูแลตัวเองมาก่อน แต่พอรู้อย่างนี้ปุ๊บโอ้โฮพอกลับมาบ้านนี่เกิดความกังวลมาก ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่ารักษาได้ไม่ว่าจะอาหารเสริมยาสมุนไพรก็เอามารับประทานหมด แต่ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งค่ะ แฟนเนี่ยแหละค่ะนำแคปซูลเรียกว่ายาสมุนไพรเลือดจระเข้แฟนบอกว่าเนี่ยลองทานดูเขาบอกว่าเนี่ยเลือดจระเข้เนี่ยมีคนที่เขาเป็นอย่างเราเนี่ยหายนะพี่อุตส่าห์หามาให้ เราก็เลยบอกว่าอ่ะ ไหนๆก็ลองกินมาหมดทุกอย่างแล้วทำไมจะใช้ตัวนี้ไม่ได้ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลย2แคปซูลเช้าเย็นกลัวไม่หายค่ะด้วยความที่กังวลอย่างมากก็เลยใช้3เวลาเลยค่ะ หลังจากใช้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ บริเวณปลายเท้าบริเวณหัวเข่าหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าหายหมดเลย แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่ากลัวกังวลอย่างมากก็ลองไปตรวจอีกสักหน่อยอะ สรุปว่าผลน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงอย่างน่าตกใจคุณหมอก็ชมว่าดูแลตัวเองดีขึ้นนะดิฉันก็เลยคิดว่าต้องทานต่อไปก็คือราชาคอคโคเนี่ยค่ะควบคู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ผมกำลังต่อเติมบ้านพอดีเดินดูรอบๆบ้านเผลอไปเหยียบตะปูเข้าทีแรกก็คิดว่าเป็นปกติเลยทำแผลเองแต่แผลมีอาการติดเชื้อ บวมและลามพอดีผ่านไป2 อาทิตย์แผลก็ยังไม่ดีขึ้นเลยเป็นกังวลเพราะที่บ้านมีประวัติเป็นเบาหวานและความดัน พอดีลูกชายไปเจอในอินเทอร์เน็ตเรื่องเลือดจระเข้แห้งบรรจุแคปซูลตาราชาคอกโคเลยซื้อมาให้ใช้ผ่านไป7 วันอาการบวมก็ดีขึ้นเหลือแต่แผลตกสะเก็ดพอไปตรวจสุขภาพ น้ำตาลในเลือดก็ลดลง ไปไปมาๆตอนนี้เลยใช้ราชาคอกโคกันทั้งบ้านเลยครับ
วันนี้จะมาเล่าความประทับใจค่ะ เริ่มต้นที่ คนใกล้ตัวเราป่วยเป็นมะเร็งค่ะ เราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดมาตลอด ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ได้รับยาเคมีบำบัดนะคะซึ่งมีผลข้างเคียงอย่างมาก ทั้งผมร่วง คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ผิวหมองคล้ำ คุณหมอบอกว่าถ้า เกล็ดเลือดไม่เพิ่มขึ้น จะทำให้การทรุดลง เราก็ ไปบริจาคเพื่อจะเพิ่มเกล็ดเลือดให้เขา แต่ก็พอดีมีคน แนะนำเลือดจระเข้ตาราชาคอคโค เราก็ลองเอามาให้คนใกล้ตัวเราลองใช้ดู ก็เกือบเดือนก็กลับไปพบแพทย์เพื่อตรวจติดตามอาการรักษา อีกครั้งหนึ่งก็ผลการตรวจเกล็ดเลือดเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็ เขาดูหน้าตาสดใสขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้น ตอนนี้ก็ทำให้เรารู้สึก ดีใจที่เห็นคนที่เรารัก ดูดีขึ้น มีความสุขไปด้วยค่ะ
เพิ่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมาค่ะ ผลออกมาก็เกล็ดเลือดต่ำ ความดันต่ำ และโลหิตจางอีก คุณหมอเนี่ยก็เลยให้ยาธาตุเหล็กมา แล้วก็แนะนำให้เราทานเครื่องในสัตว์ด้วยนะ ซึ่งแบบจริงๆแล้วเราไม่ทานเลยอะค่ะ ทีนี้ก็เลยหาวิธีที่จะทำยังไงให้เราได้ธาตุเหล็กสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ก็ลองค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต พบเลือดจระเข้ที่เป็นแบบแคปซูล ก็ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ลองใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งร่างกายก็แข็งแรงขึ้น อาการอ่อนเพลียเนี่ยหายไป ก็เลยแนะนำให้สามีใช้ราชาคอคโคด้วย แฟนบอกว่าใช้ดูแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วคึกคักมากเลยค่ะ
ผมเป็นภูมิแพ้ครับแล้วก็น้ำเหลืองไม่ค่อยดีก็จะมีผื่นคันเนี่ยขึ้นเต็มตัวไปหมดเลยครับแต่คราวนี้ก็เวลาเป็นเนี่ยพยายามไม่เกาแล้วนะครับแต่ก็เผลอเกาทุกทีครับแล้วพอเกามากๆเข้ามันก็กลายเป็นแผลเป็นนะครับกว่าจะหายก็นานแล้วก็กลายเป็นว่ามีจุดดำๆหลงเหลืออยู่เวลาหายแล้วด้วยครับซึ่งมันทำให้ผมไม่มั่นใจเวลาที่ออกไปข้างนอกครับเพราะกลายเป็นว่าเรากลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นโรคร้ายครับ แล้วทีนี้เพื่อนของแฟนนะครับเขาก็แนะนำให้รู้จักกับราชาคอกโคครับแต่ว่าผมก็ไม่กล้าลองใช้นะครับเพราะว่าเพื่อนของแฟนเขาบอกว่ามันทำมาจากเลือดจระเข้ครับเราไม่เคยได้ยินก็แปลกๆครับแต่คราวนี้ก็ตัดสินใจที่จะลองศึกษาดูก่อนนะครับเพราะเห็นว่าไม่มีอะไรน่าเสียหายครับหลังจากที่ใช้มาได้1สัปดาห์ครับพวกแผลเป็นตามแขนนะครับซึ่งปกติจะหายช้ามากเลยครับก็กลายเป็นว่าหายเร็วแล้วก็ตกสะเก็ดเร็วขึ้นด้วยครับสุขภาพต่างๆเรื่องภูมิแพ้และผื่นคันเนี่ยก็ลดลงไปมากเลยครับขอบคุณราชาคอกโคครับ
ใช้เลือดจระเข้มากว่า 1 ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่พอตื่นขึ้นมานะคะ จะน้ำมูกไหลตลอดเวลา ไอจามตลอดเวลา และที่สำคัญค่ะ ปวดหัวทุกเช้าเลย พอดีมีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ที่เขาแบบเป็นอาการโรคภูมิแพ้เหมือนกัน เขาบอกว่าเฮ้ยโอลองจะให้ลองดูสำหรับเลือดจระเข้ชนิดแคปซูลนะคะ ของราชาคอกโค เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าอาการที่ปวดหัวตอนตื่นขึ้นมา รวมไปถึงอาการภูมิแพ้หายไปปลิดทิ้งเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็สดชื่น สดใส แล้วก็ไม่ปวดหัวอีกด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกรักแล้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับเลือดจระเข้ของราชาคอกโคมากๆเลยนะคะ
เป็นคนที่ขี้กลัวมากค่ะ กลัวเป็นนู่นกลัวเป็นนี่ แล้วยิ่งแบบว่าอายุมากขึ้นมะเร็งเต้านม เบาหวานความดันโอ้ยสารพัดประวัติที่บ้านนะคะ ก็มีเป็นด้วยอะค่ะทำให้แบบเครียดมากกังวลสุดๆ นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยหาวิธีอะไรนะที่จะช่วยป้องกันได้ ที่ไม่ต้องเป็นก่อนแล้วมารักษาทีหลัง จนแบบศึกษาไปโอ๊ยตัดสินใจแล้ว ก็ลองเลยแล้วกันค่ะ เลือดจระเข้แคปซูลค่ะ ราชาคอโค ก็เลยใช้อย่างต่อเนื่องเลย แล้วเนี่ยเพิ่งไปตรวจสุขภาพมา ผลออกมาปกติค่ะ สุดยอดเลยทำแบบหายเครียดมากอะไรที่เป็นกังวลมันหายไปหมดเลย ตอนนี้ก็ทำให้เบาใจขึ้นมากเลยค่ะ เวลาเจอใครก็จะบอกต่อว่าราชาคอโคสิ มีดีทำไมไม่บอกต่อจริงไหมคะ
ภรรยาผมเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ เธอก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องอาการเรื่องอ่อนแอนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงในการทำอะไรต่างๆ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบเที่ยวชอบดื่มชอบสังสรรค์ ผมเคยไปตรวจมาก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็มีระดับไขมันสูง เวลาผมทำอะไรออกกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ยมากๆเนี่ยผมก็จะรู้สึก เหนื่อยแล้วก็หัวใจเต้นแรงมาก คุณหมอเขาก็สั่งให้งดในการดื่ม แล้วก็ให้ยาปรับน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ ลดระดับไขมันในเส้นเลือดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ ทานยาทานอะไรแล้วเนี่ยเราพอไปตรวจเลือดใหม่มันก็ไม่ได้ลดลงก็กลับสูงขึ้นคิดว่าคงต้องตั้งใจในการดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็มาเจออย่างหนึ่งก็คือ ราชาคอกโคครับ ก็เป็นเลือดจระเข้นะครับแคปซูลผมศึกษามาก็คือ จากประเทศจีนเนี่ยเขา ใช้กันมานานแล้วนะ ผมก็ลองทดลองดูดีครับดีมากเลยผมใช้มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมไปตรวจเลือดใหม่เนี่ย น้ำตาลในเลือดกลับลดลงแล้วแล้วก็ ระดับไขมันก็ลดลงด้วยนะครับ พอดีเนี่ยผมก็เลยลองแนะนำแฟนผมให้ลองใช้ดูแฟนผมก็ใช้ได้ประมาณ8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับแฟนแข็งแรงขึ้น ไม่มีการอ่อนแอหรือว่าอ่อนเรียเพลียแรงแต่อย่างใดนะครับครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็เป็นครอบครัวราชาคอโคไปแล้วครับ ราชาคอโคครับเป็นแคปซูล เลือดจระเข้ครับอันนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่อันนี้ก็ทำให้ผมร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับ